สวัสดีค่ะทุกคน เรามาเจอกันอีกหนึ่งวันนะคะ วันนี้ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องของครูเนาะ วันนี้เรามาเจอกัน ก็มาดูว่าวันนี้ครูจะส่ง เอ่อ เรื่องราวดีๆที่เป็นกำลังใจอะไรให้เราทุกคนในวันนี้นะคะ วันนี้ก็อยากจะมาแชร์แล้วก็แบ่งปันพวกเราเกี่ยวกับเรื่องของ จงรู้สึก ถึงความสุข หลายๆครั้งที่เราเวลาพูดถึงความสุขเนาะ เราจะบอกกับตัวเองว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา ใครๆก็สามารถหาความสุขรอบๆตัวเราเองได้ แต่สิ่งที่เราลืม ใช้คำว่าลืมจริงๆนะคะ เราลืม รู้สึกถึงความสุขจริงๆ บางครั้งอ่ะเรามักจะพูดว่า เออ ฉันก็มีความสุขดีนะ ชีวิตเราก็ดีนะ ก็โอเคนะ แต่ลืมมองความรู้สึกของเราว่าจริงๆอ่ะเราไม่รู้ได้รู้สึกว่าเรามีความสุขแบบนั้นจริงๆ ใช่ไม่ใช่คะ คุณเป็นไหม อ่า อย่างเช่น เราเห็นเพื่อนคุยสนุกสนาน แล้วเราก็รู้สึกว่าเราสนุกไปกับเพื่อนๆ แต่ว่าความรู้สึกเราอ่ะ บางครั้งมันไม่อินเลย มันไม่รู้สึกว่าเรื่องที่เพื่อนเล่าหรือเรื่องที่เราได้ยินอยู่อ่ะ มันให้ความสุขจริงๆ แต่ว่าเรายิ้มไหม เรายิ้ม แต่การยิ้มนั้นถามย้อนกลับไปกับทุกคนว่า คุณรู้สึกถึงการยิ้มนั้นของคุณไหม เพราะตราบใดที่เราไม่รู้สึกถึงการยิ้มนั้น หรือว่าไม่รู้สึกว่าการยิ้มนั้นน่ะ มันเป็นการยิ้มออกจาก ภายในของเราจริงๆ อันนี้ก็ถือว่าเรายังไม่ถึงความสุขที่เราทุกคนปรารถนาเนาะ ทีเนี้ย ความรู้สึกที่ครูอยากจะแชร์แล้วก็แบ่งปันทุกคนก็คือ ให้เรารู้สึกจากข้างในเราจริงๆนะคะ รู้สึกจริงๆนะ บางคนอาจจะสงสัยว่าเราจะรู้สึกยังไง สมมุติว่า มือเราอย่างนี้ใช่ไหมคะ ลองหยิกตัวคุณเองนะ เอาเบาๆนะ <laughs> อย่าหยิกแรงนะคะ ลองหยิกตัวคุณเอง แล้วคุณรู้สึกว่า คุณเจ็บในจุดที่เราหยิกตัวเองไหม ใช่ อันนี้คือความรู้สึกอ่ะ คือความรู้สึก อันนี้นะคะ ความรู้สึกที่เนี่ยในเรื่องของความสุข การที่เราจะมีความรู้สึกคือต้องถามตัวเองว่า ข้างในเรามันรู้สึก อิ่มเอม มันรู้สึกดีจริงๆหรือเปล่า กับผู้คนที่เราเห็น กับเรื่องราวที่เราได้ยิน กับเสียงหัวเราะของตัวเราเอง บางครั้งแม้แต่เรายังหลอกตัวเราเองนะคะว่า อันเนี้ย ฉันรู้สึกมีความสุขนะ คุยกับเพื่อนนะ ยิ้มอยู่นะ เป็นคน friendly นะ เข้ากับคนง่ายๆ แต่ในใจเรานี่แบบรู้สึกว่า อืม อยาก อยาก อยากเลิก หรืออยากลุกจากตรงนี้เร็วๆจังเลย เห็นไหมคะ ความรู้สึกเรากับสิ่งที่เราทำอ่ะ บางครั้งเราหลอกตัวเองจนเรา ไม่รู้ตัวว่า เอ้า จริงๆเราไม่ได้มีความสุขกับเรื่องราวเหล่านี้นี่นะ เพราะถ้าเรามีความสุขใช่ไหมคะ เราจะรู้สึกว่า รอบๆตัว มันเป็น คลื่น คลื่นของความดี คลื่นของความรู้สึกดี คลื่นของความสบายใจ อย่างที่เราเข้าวัดเนาะ หลายคนเคยสงสัยไหมเวลาเข้าวัด ทำไมเรารู้สึก ไม่ต้องเจอใครเนาะ แค่เข้าไปในบริเวณวัด ทำไมเรารู้สึกเย็น ทำไมเรารู้สึกสบาย ทำไมเรารู้สึกดีจังเลย ทั้งๆที่ไม่เจอใครสักคน ไม่ได้พูดอะไรสักคำ แต่ความรู้สึกเรามารู้สึก เอ้ยดีแฮะ แบบนี้ดีแฮะ ความคิดที่มันวุ่นวายวุ่นวายอ่ะ มันหายไปเลย ซึ่งจริงๆอ่ะ มันไม่ได้เกี่ยวกับสถานที่หรอกนะคะ แต่ว่าสถานที่มันเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่ ให้ความรู้สึกที่มันกระแทกใจเราจริงๆ เรารู้สึกเลยว่า เฮ้ย อยู่ตรงเนี้ย มันเหมือน มันไม่มีคนอื่น มันไม่มีเสียงอื่น มันมีแต่เราคนเดียว แล้วเรารู้สึก ได้หันกลับมาดูตัวเอง เอ้ย บรรยากาศอย่างนี้ เอ้ย บริเวณอย่างนี้ เอ้ย ต้นไม้สีแบบนี้ เรารู้สึกว่า ไอ้เนี่ยแหละ นี่แหละ นี่แหละ มันใช่กับความรู้สึกเรา เห็นไหมคะ มันใช่กับความรู้สึกเรา แม้บางครั้งเราไม่ได้ไปวัด อาจจะไปสวนหย่อมในบริเวณที่ทำงาน สวนสาธารณะต่างๆ แต่ถ้ามีต้นไม้เขียวๆ ลมพัดเย็นๆ สบายๆ ผู้คนไม่พลุกพล่าน เราก็จะรู้สึกดี เห็นไหมคะ สถานที่มันเป็นแค่องค์ประกอบ แต่ จุดใหญ่ใจความมันก็คือ ความรู้สึกของเราล้วนๆ พระท่านถึงบอกอยู่เสมอว่า คับที่อยู่ได้ คับใจอยู่ยาก ทุกข์ เกิดที่ใจ ก็ต้องดับที่ใจ เห็นไหมคะ <laughs> ถ้าเราพิจารณาจริงๆ เราจะเห็นว่า เออ ใช่ ใช่ เพราะบางครั้งเราอยู่ในสถานที่ต่างกัน แต่ แต่ความรู้สึกของเราอะ บางครั้งมันเหมือนกันนะคะ กับ เราอยู่ในสถานที่ ที่เดิมทุกๆวัน แต่ความรู้สึกเรามันไม่เหมือนกัน นึกออกไหม สมมุติคุณอยู่ในที่ทำงานทุกวันอะที่เดิมนะ หลายปี หลายเดือน หลายๆวัน แต่ทุกครั้งที่คุณไปออฟฟิศไปที่ทำงานนะคะ ความรู้สึกคุณจะเปลี่ยนไปในทุกๆวัน คุณจะรู้สึกสนุกสนาน รู้สึกเอ้ยมีความสุขที่ได้เข้าที่ทำงาน รู้สึกดีวันนี้ได้เจอเพื่อนที่ทำงาน อ่า ทำงาน เจอปัญหาได้แก้ปัญหา รู้สึกสนุก รู้สึกเพลิดเพลินนะคะ กับ <laughs> กับที่ใช้คำว่า มาสถานที่เดียวกันเนาะ บางวันเราก็รู้สึกดีดี บางวันเราก็รู้สึกแย่แย่ โอ้ไม่อยากไปทำงานเลย ไม่อยากเจอเพื่อนร่วมงานคนนี้เลย โอ้ยบรรยากาศเดิมๆอีกแล้ว เห็นไหมคะ สถานที่เดิมไหม สถานที่เดิม แต่ที่มันไม่เหมือนเดิมก็คือความรู้สึกเรา ครูถึงบอกว่า ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่เนาะ เอาตั้งแต่ เอาตั้งแต่วันที่เรา จำความได้กันแล้วกันเนาะ เกิดมันจะนานไปหน่อย เอาตั้งแต่วันที่เราจำความได้ จนปัจจุบันนี้นะคะ ลองถามตัวเองว่าความรู้สึกของเรามันเป็นไปด้านบวกหรือด้านลบมากกว่ากัน หลายๆ ครั้งถ้าเราพิจารณาดีๆ เราจะเห็นว่าชีวิตของเราที่มันยากๆ ลำบากลำบาก ยุ่งๆ วุ่นวายวุ่นวายหนึ่งมันเป็นที่ความรู้สึกของเราด้วยความรู้สึกของเรารู้สึกว่าชีวิตของเรามันต้องสู้มันต้องเหนื่อยมันต้องลำบากมันต้องยากใช่ไหมอันนี้เป็นความรู้สึกนะ ทีนี้ถ้าถามครูเนาะถ้าเกิดชีวิตเราแย่แล้วความรู้สึกเราเป็นอย่างนั้นมาตั้งแต่เราจำความได้จนปัจจุบันเนี่ย คุณเคยเอะใจสักครั้งหนึ่งไหมเอะเอ๊ะเอ๊ะกับตัวเองว่าเอ้ยความรู้สึกเรามันเป็นอย่างนี้นะชีวิตมันต้อง ลำบากยากแค้นต้องสู้ต้องทำอะไรที่มันยากๆเหนื่อยๆใช่ไหมคะ เอ่อเรื่องต่างๆต้อง ใช้คำว่าต้องยุ่งทั้งวันสวัสดีค่ะโค้ชน้อยอืมชีวิตมันต้องยุ่งทั้งวัน การงานมันต้องดูแบบใช่อะไรนะวุ่นวายวุ่นวายต้องเหมือนมีงานทำตลอดชีวิตเราถึงจะเจริญก้าวหน้าชีวิตเราถึงจะรวยใช่ไหม แต่พอดูจริงชีวิตจริงๆเราอะความรู้สึกเรากับชีวิต มันไปด้วยกันจริงๆนะคะความรู้สึกที่มันเหนื่อยยากลำบากชีวิตเรามันก็ยากลำบากตามนั้นจริงๆครูก็เลยว่าถ้าเรารู้สึกเอ๊ะสักนิดว่าเอ๊ะ เนาะเราเคยฟังเรื่องของสมอง ถ้าเราเปลี่ยนด้านความคิดด้านความรู้สึกของเราไปเป็นด้านบวกด้านง่ายด้านดีชีวิตมันจะเปลี่ยนไปไหม นะคะอันเนี้ยเขาก็มาเล่าให้ฟังเรื่องของสมองเรื่องของ ไอตัวเซลล์ในสมองของเรานะคะตัวสื่อสารประสาทที่มันเปลี่ยนว่าคนส่วนใหญ่ถ้าคิดลบชีวิตของเราก็จะค่อนข้างไปในเรื่องเจอเรื่องราวลบๆเรื่องราวแย่ๆเรื่องราวที่ไม่ค่อยดีแต่ถ้าลองให้สมองนะคะลองสั่งให้มันคิด หรือว่าจินตนาการถึงแต่เรื่องดีๆเรื่องบวกๆเรื่องง่ายๆในชีวิตเรื่องที่สบายๆหรือเรื่องที่เราทำให้ชีวิตเรามีความสุขจริงๆนะคะเราจะเห็นว่าชีวิตของเรามันเริ่มจะพลิกผันมีการเปลี่ยน เปลี่ยนตั้งแต่ความรู้สึกพอสมองสั่งความรู้สึกมันก็จะไปตามชีวิตเราก็จะค่อยๆใช้คำว่า ง่ายขึ้น เบาขึ้นสบายขึ้นแล้วยิ่งคุณพยายามฝึกนึกถึงแต่เรื่องที่มันดีกับชีวิต ง่ายกับชีวิตเราชีวิตเรานะไม่ใช่คนอื่นนะชีวิตเราคุณจะเห็นเลยว่า วิถีชีวิตของคุณเริ่มจะเปลี่ยนไปเพราะฉะนั้นครูถึงบอกว่าคุณลองเอ๊ะกับตัวคุณเองนะคะว่าเอ้ย ตั้งแต่จำความได้จนเดี๋ยวนี้ ความรู้สึกเราความคิดเราในสมองเราวันวันนึงอ่ะเราคิดในด้านบวกหรือด้านลบมากกว่ากันถ้าตลอดชีวิตเราคิดแต่ด้านลบแล้วชีวิตมันก็ยังเป็นอย่างเงี้ย ไม่ได้ดีขึ้นเลยไม่ได้ง่ายขึ้นเลยไม่ได้สบายขึ้นเลยการเงินก็ยังยากอยู่เหมือนเดิมทำไมไม่ลองเอ๊ะกับตัวเองสักครั้งว่าทำไมไม่ลองเปลี่ยนเนาะเพราะเราคิดอย่างนี้ ทำอย่างนี้ รู้สึกอย่างนี้เป็นอย่างนี้มาเกือบจะทั้งชีวิตแล้ว ชีวิตมันก็ไม่เปลี่ยนแปลงหรือมันก็ไม่ดีขึ้นเลย ลองเปลี่ยนดูไหมเอ๊ะกับตัวเองว่าถ้าเราลองเปลี่ยนแล้วลองทำดูมันก็ไม่ได้เสียหายเนาะเพราะมันอยู่ในหัวสมองมันอยู่ในตัวเรามันไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับคนอื่น มันไม่ได้ ต้องไปขออนุญาตใคร มันไม่ต้องใช้เงินนะคะมันไม่ต้องใช้แรงอยู่ที่ความรู้สึกแล้วก็ความคิดจินตนาการนะคะมันอยู่ในคลื่นพลังงานในตัวของเราทั้งหมดเลย ไม่จำเป็นจะต้องใช้คำว่า จะต้องทำอะไรที่มันยากอ่ะมันอืมลองเอ๊ะแล้วเปลี่ยนถามครูแล้วให้เปลี่ยนความรู้สึกเราให้รู้สึกว่า ฉันรู้สึกมีความสุขจริงๆไหมฉันรู้สึกว่าสิ่งนี้ถ้าทำแล้วอ่ะคิดในหัวลองจินตนาการดู แค่ทำอ่ะแค่คิดอ่ะก็ยังรู้สึกว่ามันง่าย มันดี มันสนุกโอ๊ยชีวิตมันมีสีสันเพิ่มขึ้นตั้งเยอะเห็นไหมคะพอเราเริ่ม จินตนาการคิดความรู้สึกมันไปสิ่งที่ตามมาโดยธรรมชาติเราจะอยากลองทำลองทำตามที่สมองของเราคิดแล้วเห็นภาพกับทำตามความรู้สึกหลายๆครั้งเรามักจะทำอะไรตามความรู้สึกใช่ไหมคะสมมติชอบคนเนี้ยรู้สึกต้องตาถูกใจความรู้สึกมันไปสิ่งที่เราทำก็คือลองไป search หาโปรไฟล์เขาซิเออ <laughs> อยากเป็นเพื่อนลองทักไปใน Facebook เป็นเพื่อนเขาไหม สามารถติดต่อคนรู้จักให้รู้จักเห็นไหมคะ ความรู้สึกแล้วมันจะนำไปสู่การกระทำอันนี้สามารถประยุกต์ได้กับทุกเรื่องเพราะฉะนั้นกูถึงบอกว่า ถ้าเราสามารถ โฟกัสที่ความรู้สึกของเราให้เป็นความรู้สึกที่มีความสุข อะไรก็ตามแต่ นะคะให้เรารู้สึกถึงมันจริงๆรู้สึกก่อนเลยแล้วก็เริ่มประมวลภาพในหัว ต่อไปการกระทำมันก็จะค่อยๆมามันอาจจะไม่ใช่การกระทำที่ยิ่งใหญ่นะคะอาจจะเป็นการกระทำเล็กๆเนาะการกระทำเล็กๆอย่างเช่นอยากสุขภาพดีนะคะอยากสุขภาพดีง่ายๆก็มีสองอย่างก็คือควบคุมอาหารกับออกกำลังกายออกกำลังกายพอเราดูแล้วอืมมันยังไม่ได้งั้นควบคุมอาหารก่อนน่าจะทำง่ายแล้วทำได้เลยเห็นไหมคะคุณจะเริ่มเห็นแล้วเออถ้าเราเห็นภาพตัวเองหุ่นดีทุกวันทุกวันแล้วเรารู้สึกว่า ฉันหุ่นดีอ่ะรู้สึกเลยนะคะรู้สึกว่าตอนนี้ฉันหุ่นดี เห็นภาพตัวเองหุ่นดีโอ้โหได้ใส่ชุดแฟชั่นสวยหรูสิ่งที่ตามมาคือมันมีวิธีการไหนที่จะทำได้ออกกำลังกายตอนนี้อืมอาจจะยังไม่ได้เนาะเพราะว่ามีปัญหาเรื่องข้อ แต่ว่าลดควบคุมอาหารเอ๊ะพอจะทำได้ง่ายๆงั้นก็ลองดูก่อนวันนี้จากกินข้าวสองสองจานเหลือจานนึง <laughs> เหลือจานนึงอ่ะเห็นไหมคะมันก็เริ่มจะทำงานมันก็ไม่ได้ยากแต่ง่ายที่สุดก็คือ feeling ความรู้สึกอันนี้คือใช้คำว่า โจทย์ใหญ่ พอยต์ใหญ่เลยเนาะโฟกัสความรู้สึกให้มีความสุขอ๋อยินดีค่ะ <laughs> เนี่ย วันนี้ก็มาแชร์นะคะเรื่องของความรู้สึกให้เรา รู้สึกถึงมันจริงๆเพราะหลายๆครั้งเวลาเราพูด จริงๆอ่ะเวลาเราพูดอ่ะเราพูดกับคนอื่นมันไม่ค่อยรู้สึกหรอกค่ะเราต้องพูดกับตัวเราเอง อันนี้มันจะกระเทือนมันจะกระเทือนข้างในเราจริงๆถ้าเรารู้สึกว่า สิ่งนี้มันโอเคกับสิ่งนี้ไม่โอเค เราอ่ะจะรู้อยู่คนเดียวภายในแม้ปากเราจะบอกคนอื่นว่าเราโอเค แต่เราบอกตัวเองว่าฉันน่ะรู้สึกไม่โอเคเลยนะ แต่เราอ่ะมักจะใช้คำว่า โกหกคนอื่นนะคะโกหกคนอื่นได้ด้วยเหตุผล นานาจิตตังเนาะอันนี้เราก็ไม่ว่ากันเนาะแต่คนคนเดียวที่เราโกหกไม่ได้ก็คือตัวเราเองเพราะมันเป็นความรู้สึกข้างในของเราจริงๆแล้วเราก็เป็นคนเดียวที่รู้ พระอาจารย์ท่านเลยมักจะสอนเราเสมอว่า การเปลี่ยน เปลี่ยนที่คนอื่นน่ะยาก ยากเสมอแหละแต่ถ้าเปลี่ยนที่ตัวเราก่อนอ่ะมันง่าย เพราะเราอ่ะไม่รู้เรื่องของคนอื่นแต่คนที่เรารู้เรื่องมากที่สุดก็คือเราอ่ะรู้เรื่องของตัวเราเองเพราะฉะนั้น ถ้าเรารู้จักตัวเองมากเท่าไหร่เราก็สามารถเปลี่ยนแล้วก็แก้ไขตัวเราเองได้ง่ายมากเท่านั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ครูอยากให้ทุกคนนะคะลองกลับไปใช้คำว่า ลองใช้บทเรียนนี้กับตัวเองดูถามความรู้สึกของตัวเองกับเรื่องราวต่างๆในชีวิต และที่สำคัญมากกว่านั้นถ้าเรารู้สึกกับเรื่องราวนั้นไม่ดี เราสามารถอันนี้คือใช้ความพิเศษของความเป็นมนุษย์เลยนะเราสามารถเปลี่ยนความรู้สึกที่ไม่ดีนั้นให้กลายเป็นความรู้สึกที่ดีได้ อันเนี้ย ครูว่าเรื่องความรู้สึกเจ๋งแล้วนะแต่การเปลี่ยนความรู้สึกนี่มันเจ๋งกว่าแต่หลายคนกลับใช้คำว่าละเลยความเจ๋งนี้ของตัวเองไปบางครั้งเรามีความทุกข์แค่เราออกจากความทุกข์ให้ได้ ไปหาโหมดของความสุขชีวิตเราจะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นอีกข้างนึงเลยนะคะชีวิตมันจะดีขึ้นทันทีแต่คนส่วนใหญ่กลับไม่เห็นความพิเศษนี้บางครั้งเห็นแค่ความรู้สึกว่าเออเศร้าอยู่เสียใจอยู่ทุกข์ใจอยู่คนอื่นต้องเห็นเหมือนเราสิต้องรู้สึกเหมือนเราสิซึ่งเป็นไปได้ไหมเป็นไปไม่ได้เพราะมันจับต้องไม่ได้ค่ะมันเป็นนามธรรมเนาะเขาจะเห็นเฉพาะตอนเราหน้าเศร้าเขาน้ำตาตาบวมตาแดงจมูกแดงร้องไห้นะคะหรือว่าร่างกายผายผอมกินข้าวไม่ได้อะเขาจะเห็นแค่ตรงนั้นแต่เขารู้ไหมว่าเรา รู้สึก เสียใจขนาดไหนทุกข์ใจขนาดไหนไม่รู้ค่ะเขาไม่รู้เราคนเดียวที่รู้เพราะฉะนั้นเราคนเดียวเช่นเดียวกันที่จะออกจากความรู้สึกเหล่านั้นแล้วก็เราคนเดียวเท่านั้นที่จะเป็นคนเปลี่ยนความรู้สึกที่มันเป็นความรู้สึกที่เป็นในด้าน ไม่ค่อยโอเคกับเราให้เป็นด้านที่ โอเคมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ครูก็อยากฝากเรื่องนี้ไว้ ให้เป็นใช้คำว่าเป็น point สำคัญของวันนี้กันแล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันครั้งหน้านะคะวันนี้ครูก็มาแชร์แบ่งปันข้อมูลดีๆไว้เพียงแค่นี้ขอบคุณโค้ชน้อยแล้วก็ทุกคนนะคะที่แวะเข้ามารับชมแล้วก็รับฟัง แล้วเดี๋ยวเราเจอกันครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ